เฮ้ยเวมีเล่นได้นะเว้ย
นาคอนไหนเพื่อน
เวมีเล่นได้นะเว้ย
นาคอนทีเดียว
เฮ้ยดูกูกูลาบอลกูลาบอล
ตายสาม
เฮ้ยค่อยๆเล่น
ตายตายตาย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เอ้ยใจเย็น
ไปดูมุมหลัง
เฮ้ยกูถอยได้เพื่อน
เฮ้ยเล่นดิ
ดูหน่อย
อลิส
อันตีสาม
เฮ้ยตีสามเหมือนกัน
นาคอน
นาคอนก่อน
เล่นข้างหน้า
ตัวหน้าตัวหน้า
ยีน่าตายยีน่าตายเฮ้ยกลับไปกลางมีเคียวอยู่
เฮ้ยนาคอได้นาคอหมดนาคอหมด
นาคอตาย
ลาวิโดกูโซนลาวิ
ตาย
ตาย
เฮ้ยกูฟิกเกือบลาวิว
ปั๊ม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 
ตีบ้าน
ตีขา สวยมากไอ้เลยแฮป
ไม่เอ็นน้องก็ได้
ดอกูช้าแล้วนะ
เอาตัวเดียวกัน
ตาย
จะตายจะตาย
ต้นมา
กูได้กูดึงสามคอสาม
อติสาม
ใจเย็น
พี่
สวยมากสวยมากใจเย็นใจเย็น
กลางแตกกลางแตก
เฮ้ยเราจะตายพี่ตรงกลาง
เล่นน้องไม่มีแข็ง
กูเดียวเด้งกูเดียวเด้งกูเดียวเด้ง
ตาย
ตาย
พี่อยากให้ตีแต่บ้านก่อน
ฟิกไม่มีฟิกเนาะ
มาโดดค้ำมาโดดค้ำใจเย็น
ฟิกไม่เข้านะ
ค่อยเล่นค่อยเล่น
ดึงได้ดึงได้
เอาทีเนี้ย
เฮ้ยทีนี้ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวดูกูเดี๋ยว
เล่นบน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 ไปไปเลย
มีมีเฮ้ยดูได้คอ
เอาแม่งดิ
ตาย
เฮ้ยจบได้นะเว้ยเฮ้ยดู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 
พี่มีล้าง
เออสองวิสองวิสองวิ
ทำให้พี่ทำให้
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมากูกูกูดูอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดต่อ
มาแลกมันจะแลก
ตายนะตายตาย
จะแลก
ตาย
ตาย
มาอยู่
กลางเข้ากลางเข้าไม่ต้องเฮ้ยมากลางมากลางกลับมากลาง
เฮ้ยกูดึงสกัดได้กูดึงสกัดได้
เฮ้ยกลางเว็บเข้าตีแต่บ้านนะเว้ย
เออ
กูทำให้
กูมีแข่ง
ไม่ต้อง
โดดลงมาคำนะ
เอาแม่งก่อนเลย
เอามันก่อนเอามันก่อน
ขอได้ขอได้
ตายตาย
เฮ้ยดึงได้นะ
ดู
สวยสวย
เล่นเล่นแค่นั้นเล่น
กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้ไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกไล่อีกกี้ไปเลยไอ้ฟุกไล่อีกกี้ไป
ว่าสอนได้นะ
สวย
สอนได้
เฮ้ยรับกูรับหน่อยรับ
กีฬามีเคียวกีฬามีเคียว
ตาย
ตาย
สวยสวย
ผมเล่นไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูหา
จีจีเล่าจีจีเล่า
เฮ้ยกูเตะกลับมาเพื่อน
สวย
เฮ้ยเกี่ยวย
กต่อยกต่อดิ
จะตาย
ตายตายตาย
เฮ้ยดูแฮกกันบ้าง
มาพี่มาทันพี่มาทันเล่นเลยไอเน็ตอยู่นี่
เราแฮปปี้เราแฮปปี้เราแฮปปี้
แฮปดึงนะ
ล้างให้
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเฮ้ยไปน้อง
ตายสวย
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ยกูออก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 
ลิก
เฮ้ยดูดูอ้อยหน่อยดูอ้อยหน่อย
ลิกลิก
อ้อยยิงไปยิงไป
ตาย
สวยมากผมเล่นไป
เฮ้ยกูออกแล้วกูออกแล้วเฮ้ยเราเสียเราเสียโซนเราเสียโซน
เฮ้ยดู
เฮ้ยดูต่อแซดดิ
ดูดี
ค่อยดึงค่อยดึงครับโซนเราโซนเรา
ไหวนะเว้ย
โซนเราโซนเราโซนเรา
เฮ้ยตายหนึ่งนะกูมีตายเกิดเพื่อนรับหน่อย
เฮ้ยดูไอ้เน็ตดิดูไอ้เน็ตก่อน
อ้อย
อ้อยหลังอ้อยหลัง
อ้อยติดแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูเข้าโมเลน
เฮ้ยกูเล่นไม่ได้นะ
ใจเย็นๆเพื่อนเล่นไม่ได้เพื่อนเล่นไม่ได้
ลุกได้ปะลิก
กูแลกเกิดกูแลกเกิด
ถอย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 ล้อขาดล้อขาดอ้อยมันจะเล่นพี่ลิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกูก่อน
ตายตายตาย
ตาย
สวยสวยตายสองนะเอ้ยเล่นล่างเพื่อนรอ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 ดูมุมกู
เออใจเย็นนะไอ้แฮปไอ้ดิ
เฮ้ยนี่
มุมมุมดูมุมหน่อย
เฮ้ยให้ดูกูดิ
เฮ้ยไปน้อง
ตายตายเกิด
รถมาหน่อยรถหาเพื่อนหน่อย
รถมารถมากูฟรีอยู่
เล่นโซนเล็กเล่นโซนเล็ก
เฮ้ยกูเกี่ยวโมเลนโมเลนตายเอ้ยโมเลนตายโมเลนเกิดโมเลนเกิดโมเลนโมเลนข้างหลังมีไอลิข้างหลังมีตัว
เฮ้ยดูให้ดูข้างหลังดิดูอ้อยดิกูมีเกิดมีเคี้ยว
อ้อยไหนเพื่อน
เฮ้ยกูเล่นข้างหลังกูเกี่ยวหมดเลยข้างหลังเล่นกูเล่นได้กูเล่นได้ข้างหลังอ่ะ
กูไม่มีอะไรช่วยมึงแล้วนะ
เฮ้ยคิวคิว
คิดเข้าสองทางเพื่อน
รอดูรอดูกูบอกไอ้นี่ออกมึงตีแต่บ้าน
เฮ้ยไอลิตีบ้าน
เอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนได้ปะ
มีเคียวด้วย คิดเข้า
กูตีบ้านกูตีบ้าน
เวนอม
จับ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 ทันปะ
คำไปคำไปคำคนหนึ่งคำคนหนึ่งมันจะมีตีแล้ว
ระวังนะยกฟรีนะ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
บอกได้อยู่
ดูดูฟุก
สวย
ฟุกสวยมาก
เฮ้ยหอกกูโดนไอ้นี่
เอาไปเรื่อยไปเรื่อยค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 ่อยตายตาย
เรา
เฮ้ยจับได้นะมีงานมา
ดูอยู่มีมีง่ามมีง่ามลงไง
เก็บง่ายไว้เลยง่าย
เฮ้ยของได้
ดูหอกกูดูหอก
เฮ้ยจับเอาจับไปยี่เนี่ยไหวป่ะ
ค่อยๆเบิร์
ค่อยๆค่อยๆค่อย
แปดแล้วเล่นเล่น
ดึงนี้ดึงนี้ดึงนี้สี่วิสี่
เฮ้ยดูลิโป้ดิดูลิโป้ดิลิโป้โง่
ไหวด้วยมันมีเกิด
ๆวอลลิโป้ให้
ตาย
ลิโป้เกิด
มัน
เลือดพี่ตัดเลือด
มันมีเคี้ยวมีเคี้ยวมีเคี้ยว
ปัน
ตายตายตาย
กูยิงกูยิง
ลิโป้จะตาย
เฮ้ยกูเข้าหลังมาเลย
ไว้ไอ้ตี
เวนอมตาย
กูรอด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 รับหน่อย
รับอยู่
เกี่ยว
เอาไปดิ
ตายนะตาย
ตายตายไหวไหวไหวเกิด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 
มาดิ
ตายลิโป้หน่อย
ตายตายตาย
ตายตายยาตัวเดียวสวย
เฮ้ยฟิกไถ
ไม่ถึงไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ตันสอง
ไฟไฟไฟ
ตาชัยไม่รู้มี
ลางแล้วลางแล้วลางแล้ว
ไม่มีนี่หว่า
เฮ้ยรับคนนั้นรับหน่อยรับให้หน่อย
ลิเตอร์มา
ดึงได้นะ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 
ถอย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 
เฮ้ยโชว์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 
มีแข็ง
ลิกเตอร์ก่อนพี่
กูโดดตัวหลัง
เตอร์ก่อน
ตายปะ
ลิเตอร์จะตาย
จะตาย
ปล่อยล่างมานะปล่อยล่างมา
เราอยู่ไหน
ตาย
เราอยู่ล่างเราอยู่ล่าง
เท่าไหร่
เปลี่ยนเซนรอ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 
กูถ่าย
เซนรอเลย
สวย
เฮ้ยได้เฮ้ย
เล่นต่อได้เล่นต่อได้ฟุกคอดูรันดอ
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่
ไม่ดอยดอ
เอเลนดอร์อ่ะปีจัด
กูดึงไปรอ
เฮ้ยสวยสวยเฮ้ยลิกเตอร์ดูลิกเตอร์หน่อย
ถ่ายลิเตอร์ออกมาเอาลิเตอร์ก่อน
เล่นลิกเตอร์ก่อนเล่นลิกเตอร์ก่อนเล่นลิกเตอร์ก่อน
ล้างให้
เฮ้ยกูโซ่กูโซ่สาม
ปัดหมา
เดือดปัน
เฮ้ยดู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 สลิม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 เรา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 
สลิมตายสลิมตายกูมีเดียว
กูโชว์กูโชว์กูโชว์
ตาย
เอ้ยไอ้ลันดอยลันดอย
เฮ้ยลันดอลันดอลันดอหน่อย
ไอ้ฟิกดึงไม่ถึง
ไปไป
เฮ้ยกูโชว์ลันดอ
ลันดอเคลียร์ลันดอเคลียร์แล้ว
ทีมหมดทีม
ลนลนลนสอง
คีเข้าเอาเยี่ยนี่ก่อนคีไปเข้าเอาเยี่ยนี่ก่อน
คนคน
ปัน
ตีบ้านเพื่อน
ไปไปจบ
สวย
ต้องมีเกม
เฮ้ยล็อกกูลัด
มูลาดิ
เฮ้ยยกยกได้ยกได้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆ
ตาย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 ดูกลางด้วยดูกลางคนนึงเดี๋ยวกูเคลียร์บนเอง
เออมันอยู่โซนขวา
เฮ้ยมาหลอกล็อกโอ้ย
เฮ้ยล็อกระวัง
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ดึงดึงดึงเอ้ยเก็ตปิดลายนะเห็นป่ะ
มันจะพิกกูพิกกู
เตะออกกูบังให้
เฮ้ยข้างหลังจะตายโดนจับมันจับแล้ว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 
พี่ซี่เจ็บมากพี่ซี่จะตาย
เฮ้ยยิงที่ตาย
สวยเอา
เฮ้ยกูยิงได้
ไหวไหวไหวไปเลย
ไหว
จับแล้ว
ไหวไหวไหว
คาเฟ่ดูใหญ่แล้ว
เออกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
มามาเล่นต่อได้เลย
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ป้อมล่างจบบ้านได้ป้อมล่างจบบ้านได้ดึงไว้
ไม่เกเกิดเกเกิด
โอเค
เฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บมูลาจะตาย
ไล่ได้ด้วย
มูลาจะตายไล่ไปดิไล่ไปดิ
สวมคลองสวมคลองสวมคลองได้
เอาเอาดีดีลอง
เวฟมันตกเวฟมันตก
เสียงแม่งเลยนะไอฟิวไอฟิวมีบอมปะ
มีมีมี
รอรอบอมในคลองไอฟิว
คาเฟ่
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้
กูกำลังมากูกำลังมา
อยู่
ดูคาเฟ่ดูคาเฟ่หน่อย
ได้ได้
ล่างทางมาไปบน
จับกูจับกู
คิกซี่ฟิกยกแล้วมูลาเอ้ยมาเราตายมาเราตาย
เกิดคาเฟน
เฮ้ยคาเฟ่ตายคาเฟ่เขียว
คาเฟ่ตาย
เฮ้ยมุลามุลากัน
เฮ้ยมูลามูลา
เกิดมุลาเกิด
ตาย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 
เฮ้ยกูตายนะ
เออเล่นได้
ไหวไหวแล้วไหวแล้วเว็บล่างมีเว็บล่างมีระวังฟิกยก
ยกให้ขาดให้
ไม่มีฟิกไม่มีฟิก
ผมกูโดนจับว่ะ
นี่เกิดอยู่
ตีป้อมตีป้อมนี้ตีป้อมนี้ตีป้อมนี้
ตีตี
ตีป้อม
แอลขวา
เฮ้ยรอรอรอเล่นแนวขวาได้รอรอรอเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
พี่ตีมันไม่มีหลังอ่ะ
เฮ้ยกูเข้าตัวเล่น
ตัวเล่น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 
ใช้ก่อน
ปัด
ตาใช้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 
ใช้
ตาย
กูเหยียบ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 
แข็ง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 
กูรอดกูรอด
กูเหยียบกูเหยียบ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 ตาย
ไว้
ตัวเล่นอยู่ไหน
ออกได้
กูยังไม่เห็นโจ๊ก
กูเล่นอยู่
เอาดิ
หนูตายเฮ้ยรับหน่อยรับหน่อย
พี่มาพี่มา
ตาย
ปั่นได้เพื่อน
ทาชิจะบีบทาชิเอ้ยทาชิอยู่นี่ตัวเดียวตัวเดียวแล้ว
ตาย
เออ
มันเจ็บเฮ้ยมันติดแล้วนะเว้ย
เอากลางได้เปล่า
เอาได้เอาได้เอาได้
เล่นไฟ
เฮ้ยกูตายได้หนึ่งกูได้หนึ่งกูได้หนึ่งรับกูหน่อยรับกูหน่อยเพื่อน
ไกลมาก
ไกลไกลเพื่อน
แฮปมีอะไรบ้าง
ฟุกฟุกฟุกรับหน่อย
รับอยู่
ตายเฮ้ยกูรออยู่กูรอให้บังบังบัง
สวย
เฮ้ยเดี๋ยวกู
ดำ
ตายสอง
เฮ้ยกูทำ
สวย
กูเอ้ยดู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 กูดิ
พี่ไม่มีล้างนะแฮป
ตาย
ตาย
เวลาเวลา
กุนตีกุนตีอันตี
เฮ้ยสวย
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
ตาย
กูเกี่ยวโจ๊ก
กูมีเกิดกูมีเกิดเล่นเลยเล่นเลย
ตายตี
ใจเย็น
มัน
ยังไม่ชนะ
มาเลยมาเลยเฮ้ยมันแบ่งล่าง
รับเด็ดได้รับเด็ด
เฮ้ยเล่นเป้าเล่นเป้า
เฮ้ยมันอยู่ได้ลิโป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 ้ในเอลลิโป้ในเอล
เฮ้ยกูเกี่ยวเดอะเวิร์กูเกี่ยวเดอะเวิร์เดอะเวิร์ตายเวิร์ตาย
ตาย
ว่ากูไม่มีแข็งเพื่อน
ฟิกฟิกฟิก
กูเกี่ยวได้
เอาดิ
กูไม่มีแข็ง
กูไปอยู่
ตายตายตายกูยกล่างกูยกล่างกูยกล่าง
เจ็บ
ไอ้โลกูดูหน่อย
เฮ้ยยกได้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 
นี่แหละฟิก
เฮ้ยกูไปทางล่างนะกูไปทางล่างนะกักขวาให้หน่อยคนนึง
กูเองกูเองเพื่อนกูเอง
เฮ้ยกูดูเอลให้นะมึงดูลิกเตอร์
ระวังแอโร่นะเฮ้ยกูรอดูไฟ
รอดูไฟก่อน
ต้องเล่นคนแล้วนะต้องเล่นคนนะ
ลิกเตอร์ลิกเตอร์
แอโร่แล้วแอโร่แล้ว
แล้วกู
เฮ้ยในเคสจะตาย
ดูหน่อย
ใจเย็นนะ
เหี้ยกูตายว่ะเพื่อน
ยกสอง
เฮ้ยยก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 เฮ้ยลิโป้โดนเฮ้ยไม่ไหวนะเว้ยไฟไหวนะเว้ยไฟไหวอยู่
ลาวิวพีกูยิงไม่ได้
ไฟไหวไอ้ดูจะตาย
เดียวไอ้ลิก
ยิงไม่ถึง
เฮ้ยดูตาย
เออขอล้านด้วยนะ
เพื่อนกูได้เอาตรงเนี้ยเพื่อนเอาไงอ่ะ
เล่นไม่เล่น
เฮ้ยค่อยๆเล่นกูโผล่บนกูโผล่บน
ถ่ายลิถ่ายลาวิวได้เพื่อนดูหน่อย
เล่นไปเล่นไปอย่าสุดเฮ้ยไปไป
ลาวิวก็ เกิดก็เกิดดูหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยกูกักกูไม่ไปได้นะ
ตายแล้ว
ตายตายตาย
เวลาเอาก๊อตด้วยดู
รับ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 ไหวไหวฟุกปิดได้ฟุกปิดได้สวย
ลิเลียไม่มีแข็ง
กูส่งกลางให้เลยกูส่งกลางให้เลยกูส่งกลางให้เลย
เกิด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 สามหน่อยตาย
ตี
เฮ้ยกลางกลางไอ้ฟุกไปล่าง
ลาวิวตายดูได้
ลิกเตอร์ล็อกคิวเฮ้ยตีบ้านได้ปะ
ตีบ้านได้ปะ
ไม่ได้ว่ะ
ตีไม่ทัน
ตายตายตาย
ทันทัน
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
ไปแล้วเฮ้ยรับรับรับดีรับดีไหวนะไหว
กูผักได้กูผักได้กูผักได้
ผักดิฟุกเฮ้ย
ผักตีมาดังแล้ว
ค่อยๆถอยก่อน
โอ้ตายพีไหว
ดึงหน่อยดึงดึงดึง
ไม่ไหวนะเว้ย
ยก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 สอง
ตาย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 
เฮ้ยดวงเกิด
กูไม่ตายกี้ไหนกี้กี้กี้
แป๊บแป๊บแป๊บ
กี้จะตายนะเว้ย
แป๊บแป๊บ
เออ
ดวงเขียวดวงเขียว
ไอ้ดูตาย
ไหวรอเจกลางนะกูจะโดดยัดให้นะ
แปดพันเจ็ดพันเจ็ดพันหกพันมาดิมาดิต้องเล่นแล้วเพื่อน
ดูตำแหน่งเทนเอ้ยเทนถ่ายแล้วเฮ้ยดู
มันเบิร์ดเอเด็ดนะดูหน่อย
เฮ้ยกูโดดเข้าไปแล้วว่ะเพื่อน
ดูดูหน่อยดูทำหน่อยให้โล
เล่นคน
ตายว่ะ
ตีเดี๋ยวมาตีแล้ว
เฮ้ยมาตายมาตายมาตาย
หมดเลย
ไอ้ปุ๊กไอ้ลิก
เฮ้ยไหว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 ลิฟฟี่ลิฟฟี่
ตาย
มาดิ
มังกร
ไหวปะ
ไอ้นูฟิกไอ้นูฟิก
มังกรมังกร
สี่สองห้าสี่สองห้าสี่สองห้า
ฆ่าแม่งก่อนก็ได้
ตายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเอาขวา
คิกเซียนตีแล้วมาดิแทงมาดิแทงมาดิ
เฮ้ยกูจะฟีนตียก
ไม่มีตีไม่มี
ฟียกได้
เฮ้ยสับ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 ตาย
สวย
ล้าง
ออกมาได้ป่ะออกมาได้ป่ะ
ลดแล้วลดแล้วลดแล้ว
เฮ้ยฟาเลมั่ว
กูขาดได้คิกซี่ยก
เฮ้ยกูโดดได้นะดูกูหน่อยดูกูหน่อยดูกูหน่อย
ตายตายตาย
เฮ้ยหลบได้หมดเลย
เด็ดเด็ดรับกูหน่อย
มีหลางป่ะเอ้ยเดี๋ยวมาแทงว่าวเล่นได้เล่นได้เล่นได้เล่นเลย
มีแข็งเพื่อน
เฮ้ยเรารับพี่ก่อนสวยมากพี่ลิก
เทนจะตาย
คิกซี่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 
คิกซี่โดนฟุก
ไม่มีฟิกไม่มีฟิกฟุกฟุกไม่มี
ตาย
สวยสวยมากเอ้ย
เฮ้ยกระบอกได้ปะกูพี่ยกให้นะ
เฮ้ยกูเล่นได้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 
เอาได้จบ
กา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 เว็บกลางเว็บกลางเว็บล่างเว็บล่าง
จบแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนิ่งนิ่งนิ่ง
เอาข้ามก่อนดิ
นิ่ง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 
นิ่งนิ่ง
นิ่งนิ่ง
ตีบ้าน
ตีบ้าน
ตีบ้านตีบ้าน
ตีบ้าน